อ่าสวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนอ่าแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะอันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะสำหรับคนที่อ่าจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะคือตอนนี้เราปิดรับสมัครนักเรียนรุ่นเก้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็อ่าส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะเพื่ออ่ารับแผนแผนการเทรดอ่าทองคำเนาะทั้งอ่าทองคำแล้วก็บิตคอยน์ของอาจารย์พีทอาจารย์พีทจะส่งแผนเข้ามาในในในกลุ่มวันละครั้งเนาะแล้วก็ส่วนผมจะส่งแผนทองคำเข้าไปในไลน์กลุ่ม คนเปิดพอร์ตก็คือแผนช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นเนาะใครสนใจก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตได้ตามลิงก์ใต้ใต้โพสต์ใต้ใต้คลิปอันนี้เนาะอันนี้เป็นช่องทางในช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ ก็คลิกลิงก์เข้ามาใต้ตรงนี้เนาะอ่านี่ปุ๊บ อ่าแล้วก็อ่าเข้าไปที่ตรงนี้เนาะคลิกอ่าเปิดพอร์ตอ่ากับผมเนาะตรงนี้ผ่านผ่านช่องทาง YouTube อ่าแล้วก็เลือกลงทะเบียนตรงนี้เนาะ อ่าใครที่ยังไม่มีพอร์ตของ เอ็กซ์ เอ็ม ก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยก็ใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อยจนได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยตรงนี้เนาะก็ แจ้งแจ้งเข้ามาใน ไลน์ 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 ไอ ดี ผมเนาะอ่าตรงนี้ A B A E ตรงนี้เนาะ B A E W A N G แล้วก็ B A N K อ่าอ่ะส่งเข้ามาคือแอดแอดไลน์ผมเข้ามาแล้วก็อ่าบอกว่าเปิดพอร์ตแล้วแล้วก็อ่าจะขอเข้าในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะอ่าผมก็จะให้แอดมินตรวจสอบนิดนึงว่าเออทำ อ่าถูกต้องอะไรหรือเปล่าเนาะแล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยผมจะแชร์แผนให้อ่าวันวันละแค่หนึ่งครั้งเนาะแต่ว่าถ้าใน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 ไลน์กลุ่มทั้งกลุ่มนักเรียนกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็อ่าเราจะได้แผนทั้งช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นในการประชุมแผนซึ่งอ่ากลุ่มนักเรียนก็จะมีทั้งแผนของทองคำ เซ็ต ห้าสิบ Futures แล้วก็หุ้นวันละห้าตัวเนาะส่วนในในกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็จะได้ตัวแผนของ Real Time เนาะของตัวทองคำให้ในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตให้วันวันละครั้งเดียวแต่ว่าเป็นแผนที่ delay เนาะ ใครสนใจก็สามารถที่จะ ทักไลน์ผมได้โอเคเปิดพอร์ตตามนี้เลยเนาะตามตามที่แจ้งไปโอเคครับ
โอเค สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวมาดูแผนทองคำสำหรับ เช้าวันนี้เนาะจริงๆแผนส่งไปให้แล้วเนาะแล้วก็มันมันล้ออ่าเป็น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 แนวทางเฉยๆเนาะเป็นเป็นข้อความที่ส่งไปให้อ่าตอนนี้วันนี้วันนี้วันอังคารที่สามสิบเนาะอ่าตอนนี้เวลา สิบโมงห้าสิบเจ็ดนาทีพอดีปิดจ็อบตัวฟิวเจอร์ไปแล้วก็เลยอ่ามาทำแผนให้แล้วกันเดี๋ยวไปดูตัวฟิวเจอร์นิดนึง วันนี้วันนี้กรอบกรอบแนวรับแนวต้านของตัวฟิวเจอร์ก็คือเราอ่ากลยุทธ์หลักก็คือเราเล่นย่อย่อ L เนาะย่อ L คือตอนเช้าเนี่ยก็ผมก็ได้ไม้นี้มาเนาะได้ไม้ประมาณสัก แปด สาม สี่จุดสี่ แปด สาม สี่จุดห้า แถวๆโซนตรงเนี้ยแล้วก็ราคามีมีการดันขึ้นไปก่อนนะแล้วก็สุดท้ายมันก็วูบวูบวูบลงมานิดนึงแต่แต่มันก็คือเป็นจุดเป็นจุดนะเป็นจุด L ที่ดีเนาะเป็นจุด L ที่ดีแล้วก็ราคาก็ขึ้นไปจนถึงแปด สาม เจ็ดแถวๆ high high ซ้ายมือตรงนี้เนาะ แปด สาม เจ็ดจุดเจ็ด แถวๆนี้เนาะผมผมก็ปิดที่ แปด สาม เจ็ดจุดห้า ไปเมื่อกี้ เออปิดไปสามจุดโดยประมาณเนาะ อ่าก็โอเคได้ได้ได้ปิดปิด job ตัว ที เฟก เรียบร้อย แต่ถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะถ้ามันมีการย่อย่อมาแล้วก็ยก low ยังไงเดี๋ยวผมก็อ่า เข้าเข้าไปต่อเนาะแต่ว่าเออเราเล่นเล่นในจุดที่เรา play safe เนาะแนวต้านวันนี้ก็คือให้ไว้แถวๆสัก แปดสามเก้าจุดหนึ่ง แถวๆโซนนี้แหละ ก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าเฮ้ยถ้ามีการย่อมาแล้วก็ยก low ขึ้นไม่ได้อ่าหรือหรือไม่หลุดหรือไม่หลุดเอาเป็นว่าไม่หลุดแถวๆเนี้ยไม่หลุดแถวๆแปดสามหนึ่งเนี่ยก็คือเล่นย่อ L ขึ้นไปผมว่าได้เปรียบกว่าเนาะอ่ะไม่ต้องไปสนใจ sentiment ข้าง sentiment ข้างบ้านนะโอ้โหฮั่งเส็งวันนี้ลงมา สองเปอร์เซ็นต์ นะอ่าแต่ทางนิเคอิอ่าบวกปิมปิมเสร็จทำสิงคโปร์ก็บวกไปปิมปิมนิดนึง เมื่อคืนดาวโจนส์ก็อ่าบวกไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่า NASDAQ นี่บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะแสดงว่าผลประกอบการบ้านเขาอ่าตัวหุ้น tech อะไรพวกนี้น่าจะดีนะน่าจะดีนะแต่แต่ผมไม่ยังยังไม่รู้ยังไม่ได้ดูไป <laughs> ยังไม่ได้ดูเลยว่าเออมีหุ้น tech ตัวไหนบ้างที่มัน outperform เนาะทีนี้ไปดู อ่ะแผนทองคำเมื่อวานแผนทองคำเมื่อวานอ่าแผนรอบเช้าก็คือรอบเช้าเมื่อรอบเช้าเมื่อวานคือมันเปิดกระโดดเนาะเปิดกระโดดขึ้นมาตรงนี้ประมาณสักสอง สองห้าสองหกแถวนี้แล้วก็ขึ้นไปแหย่แนวแนวต้านคือตอนหกโมงไอ้นี่คือแท่งหกโมงนะ แล้วก็สุดท้ายก็ไหลลงแต่ว่ามันไม่หลุดอะไรครับไม่หลุดจุดหมุนก็เป็นจุดจังหวะที่ L ขึ้นไปเนาะแล้วก็เราก็เล่น sell กันในโซนบนเมื่อวานเมื่อวานตอนไลฟ์โอ้โหแบบโคตรเป๊ะเลยนะ <laughs> เมื่อวานตอนไลฟ์นี่คือบอกว่าเออเราจะเล่นคือตอนตอนตอนไลฟ์เนี่ยไอเนี้ยไอชุดเนี้ยมันเป็นแท่งกลับตัวลงนี่ชุดนี้เนาะแล้วก็มองว่าไอการย่อลงมาตรงเนี้ยถ้าไม่หลุดฐานตรงเนี้ยเราเป็นจังหวะที่เราจะ L หรือหรือ buy ขึ้นไป ซึ่งมองว่า target ในการขึ้นมันจะขึ้นไปที่ สามสิบสี่ เฮ้ยมันมาจริงเนี่ยพอจังหวะมันขึ้นฟึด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 ขึ้นไปยังไงตรงเนี้ยมันคือ bearish มันเป็น bear bear ไดแล้วก็ อ่าปุ๊บถ้าขึ้นมาถึงนี้โอ้โหตอนที่ตอนที่มันขึ้นมาถึงก็ส่งส่งสัญญาณไปที่ สามสิบสี่ แล้วว่าตรงเนี้ย sell ได้แล้วก็วูบเดียวแท่งเดียวแท่งปลิดวิญญาณทั้งนั้นที่เมื่อวานไม่ได้มีข่าวอะไรนะ เมื่อวานไม่ได้มีข่าวอะไรนะเนี่ยแท่งเดียวเนี่ยปลิดวิญญาณตอนสามทุ่มจาก high นะจาก high ที่สามสิบเจ็ดแม่งทำ low ที่สองหนึ่งเออทำ low สองหนึ่งก็คือมันลงมาถึงแนวแนวรับของเมื่อวานเลยแล้วก็ลาบอกว่าไอ้ตรงไอ้ตรงโซนตรงเนี้ยเราเล่นเราเล่นอะไรฮะเราเล่น buy ขึ้นไปได้ก็เนี่ย sell แล้วก็ buy โซนนี้ซึ่งเป็นแนว gap แนว gap ชุดนี้คือถ้ามันจะเป็นแนว gap ที่มีประสิทธิภาพในการเล่นฝั่งขึ้นคือมันเปิดกระโดดขึ้นถูกไหมนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยเราเหมือนเรามองว่าไอ้จุดเนี้ยเป็นจุดที่เราจะ buy ขึ้นไปตามแผนเมื่อคืนเนาะก็คือ buy โซนนี้แล้วก็ใช้จุด low ตรงนี้ประมาณ หนึ่งห้า เป็นแนว stop loss แล้วมันก็ดีดขึ้นไปจนถึงแนวต้านวันนี้ทันทีเออตอนเนี้ยถามว่าเราจะเล่นเราเราจะเล่นยังไงต่ออ่ะเดี๋ยวไปดูข่าวกันก่อนเอ้ยวันนี้มีข่าวอะไรบ้าง อ่าข่าววันนี้ อ่าช่วงเช้าจบไปแล้วไม่มีอะไรเนาะแล้วก็ช่วงกลางวันไม่มีอะไรเมื่อคืนมีเดกินโดสต้องออกมาพูดเนาะอ่ามี จี ดี พี ของฝั่งเยอรมันเนาะอ่าก็จะมีผลต่อฝั่งอ่า อี ซี บี เนาะฝั่งยุโรป อ่านายเลนธนาคารกลางยุโรปออกมาพูดตอนสี่โมงเย็นเหมือนกัน แล้วก็ โอ้โห ตัวเลขทางเศรษฐกิจนี่ตัวเลขทางเศรษฐกิจช่วงห้าโมงเย็นนี่เพียบเลยนะของฝั่ง อี ซี บี นะ ฝั่งยุโรปนะ อ่ากลางคืนกลางคืนสาม สองทุ่มครึ่งอ่าข่าวหลักไม่มีนะ ไม่มีมีมีอะไรอีกเนี่ย สามดาวสามดาวมีสี่ทุ่มมีรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี แล้วก็ตำแหน่งว่างงานจากโจเนาะอ่าตอน อ่าตอนสี่ทุ่มอ่าเป็นข่าวสามดาวนะอ่าส่วนหลังเที่ยงคืนดูซิมีข่าวอะไรไหมหลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนไม่มีไม่มีนะ วันพรุ่งนี้นี่แหละวันพรุ่งนี้นี่แหละโอ้โหข่าวใหญ่เลยนะก็เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะประกาศอัตราดอกเบี้ยเนาะนี่เป็นอ่า มีอะไรเนี่ยการเปลี่ยนแปลงภาคการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานนอกภาคการเกษตรจาก จาก เอ ดี พี เฮ้ยแสดงว่า วันศุกร์อ๋อวันศุกร์นี่มี non-farm เออ แล้วก็มีสินค้าคงคลังน้ำมันดิบเนาะ แล้วก็ อ๋อน่าจะเป็นข่าวตอนตีหนึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันวันพรุ่งนี้แล้วกัน มาดูข้อมาดูกราฟมาดูกราฟเชิงเทคนิคกันเลยอ่ะมาดูกราฟเชิงเทคนิค ตอนเนี้ยตอนเนี้ยถามว่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงตอนเนี้ยเป็นอะไร <laughs> ตอนนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนี่คือเห็นไหมกำลังจะเป็นเทรนขาขึ้นนะ กำลังจะเป็นเทรนขาขึ้นเพราะฉะนั้นการเล่นย่อ buy ได้เปรียบนะการเล่นย่อ buy ได้เปรียบแล้วก็โอ้โหเมื่อวานเนี่ยทำ high ที่ประมาณสามสิบเจ็ดคือคือรอบรอบ อาร์ เอส ไอ overbought สุดท้ายเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเหมือนหน้างานเนี่ยมันเหมือนกับจะจิ้มนะเหมือนกับจะจิ้มแล้วก็ชุดนี้คือเฮ้ยเป็นการย่อยก low แล้วก็ขึ้นไปถึงแนวต้านมีการย่อลงมาแถวๆหกสิบเอ็ดจุดแปดชุดนี้นะของของอะไรฮะของสวิงชุดนี้เนี่ยของสวิงชุดนี้แล้วก็ชุดนี้มีอะไรมีมี bullish div ตรงนี้เนาะนี่เนี่ยมี bullish div เออนั้นถ้ามองเป็นการจบรอบแล้วก็ก็ก็เป็นไปได้นะ เออก็เป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราสามารถที่จะเล่นเล่น sell ยังได้อยู่เพราะอะไรเพราะชุดนี้เนี่ยมัน sideway เก็บของนานมากคือเราจะเล่นเล่นแนวทางก็คือเฮ้ยตบบนตบล่างคือขึ้นบนเรา sell ลงล่างเราก็ buy ขึ้นไปโดยที่อะไรฮะเราจะใช้ high swing high ตรงนี้กับ swing high swing low ตรงนี้เป็นแนว stop อ่าเป็นแนว stop เพราะฉะนั้นมันต้องมีมันต้องมีแต่ถามว่าเล่นเล่นอะไรได้เปรียบตอนนี้คือมองว่าเล่นย่อ buy ได้เปรียบนะ เล่นย่อ buy ได้เปรียบเอออ่าไปดู ภาพใหญ่ก่อน ภาพใหญ่ในภาพ week อ่าภาพใหญ่ในภาพ week ก็คืออ่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสที่มันจะลงกดกดลงมาได้นะก็คือ low low ที่มองไว้ของสัปดาห์นี้ก็คือมองไว้แถวแถวอะไรฮะมองไว้แถวแถวหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเท่าไหร่วะหนึ่งเก้าเจ็ดห้าใช่ไหม week ใน week เนี่ยหนึ่งประมาณหนึ่งเก้าเจ็ดห้าโดยประมาณ อ่าแล้วก็ในใน week เนี่ยชุดคลื่นที่เราตามกันอยู่ก็คือเราตามอะไรฮะ A of none ชุดที่สองเนาะในภาพของ week ในภาพ day ในภาพ day ก็คือตอนนี้เนี่ยโอ้โหดูดิ Day เนี่ยแป๊บเดียวแค่นี้ดูดิแม่งจะขึ้นไปแตะ overbought แล้วอ่ะดูดิเนี่ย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 คือมัน sideway sideway จนว่ามันไม่ยอมไปสักทีพอไม่ยอมไปสักทีเนี่ยโอ้โหมันก็เหมือนกับจะขึ้นมากำลังจะแตะ overbought แล้วแล้วก็ key bearish ของมันอยู่ตรงไหนนี่ key bearish ของ time frame day อยู่ตรงนี้ เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณสัก สองศูนย์สี่ศูนย์ โดยประมาณตีว่า สองศูนย์สามเก้า สองศูนย์สี่ศูนย์ นั่นแหละคือเราจะใช้แนวนั้นแหละเป็นแนว stop กรณีที่ว่ามันมันดีดขึ้นต่ออ่ารูปแบบแท่งเทียน ในมุมของ price action มันคืออะไรฮะมันคือ bullish harami เพราะอะไรเจอแท่งแดงใช่ไหมเขียวแล้วก็อยู่ในเนื้อเทียนอยู่ในเนื้อเทียนหมดเลยแล้วก็ชุดนี้เนี่ยไอ้แท่งนี้มันมีเมื่อวานเนี่ยเป็นแท่งแรกที่มันปิดเหนือปิดเหนือโซนเออปิดเหนือโซนเพราะนั้นเฮ้ย มีโอกาสที่มันจะขึ้นไปถึงสามสิบเก้านะเราเล่นย่อถามว่าเล่นเล่น sell ได้ไหมเล่น sell ได้แต่ว่าย่อย่อ buy แถวโซนแนวรับอ่าก็ก็มีเขาเรียกแรงสปริงในการดีดขึ้นมากกว่าเนาะเออแรงสปริงในการดีดขึ้นมากกว่าในภาพ day เรามองว่าอย่างไงฮะในภาพ day เรามองว่าทั้งหมดนี้คือการขึ้นเป็น นี่ทั้งหมดนี้คือการขึ้นเป็น A of non ชุดที่สองโดยที่การขึ้นทั้งหมดก็คือการขึ้นไปเลยฮะขึ้นเป็น A วงเล็บตรงนี้เนาะ A วงเล็บอันนี้เป็นอะไรฮะเป็น B วงเล็บ อันนี้ขึ้นอะไรเป็น C วงเล็บอ่าเป็น C วงเล็บแล้วก็ในการขึ้นเป็น C วงเล็บอันนี้คือการขึ้นเป็น non เนาะเป็น A B C เป็น X อ่าอันนี้เป็น A ตัวนี้คือ B แล้วตัวนี้คือกำลังจะขึ้น C เฮ้ยเรามาระวังนิดนึงว่า C ตรงนี้เนี่ย คือมีโอกาสคือตอนนี้เราไม่รู้ว่า B เนี่ยจบหรือยังแต่เราอนุมานไว้ก่อนว่า B เนี่ยมีโอกาสจบแล้วเพราะว่าดีกรีก้อนนี้มันมันอะไรฮะมันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไปเมื่อเทียบกับอะไรเมื่อเทียบกับ correction เดียวกันก่อนหน้าเมื่อเทียบกับ correction เดียวกันก่อนหน้าเนี่ยดีกรีของ B ตอนนี้มันใหญ่เกินไปเลยอนุมานไว้ก่อนว่าเฮ้ย B เนี่ย จบแล้วแล้วก็ตอนนี้คือกำลังขึ้น C อ่า get เนาะ ตอนนี้กำลังขึ้น C เพราะฉะนั้นในการขึ้น C C เป็นบริบทของ trend เนี่ยเนี่ยเนี่ย A C เนี่ย A แล้วก็ C เป็นบริบทของ trend แต่ C ตอนนี้ยังไม่มีการกลับตัวในภาพของ day เพราะฉะนั้นถ้าเบรกสองศูนย์สามเก้าขึ้นไปนั่นคือต้นรอบของ day ให้ get ให้เข้าใจตรงนี้แล้วก็ในภาพของ day ก็คือเป็นเทรนยังเป็นเทรนขาขึ้นอ่านี่เราก็ drop มาดูในท่อนของนี้แหละในท่อนชุดนี้แหละไปดูในภาพของสี่ชั่วโมง อ่าไปดูในภาพของสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงเห็นอะไรเห็นสี่ชั่วโมงตอนนี้ ดูดิสี่ชั่วโมงเนี่ยมันกำลังม้วนม้วนเออเนี่ยมันก็เลยมัน มันกำลังขึ้นมาจะ overbought แล้วเนี่ย ขึ้นมาจะ overbought คือมันจอจอเนี่ยจอจอเบรกมากๆแล้วเนี่ยเนี่ยจอจอเบรกมากๆแล้วคือถ้าขึ้นปุ๊บปุ้งปุ้งพุ่งขึ้นไปได้เลยพุ่งขึ้นไปได้เลยแล้วก็ใน loop cycle ของมันก็คือ นี่ย่อนี่นี่เนี่ยย่อมาแค่นี้ย่อมาแค่นี้แล้วก็ตรงเนี้ยขึ้นมา overbought ไม่ผ่าน high แล้วก็อะไรฮะยก oversold ตรงเนี้ย oversold ตรงเนี้ยเป็นการยก low แล้วตอนนี้คือกำลังจ่อจ่อ overbought แล้วตอนนี้ยังเป็นการ overbought ของสี่ชั่วโมงไม่ผ่าน high ซึ่งถ้าลงมาแล้วหลุด low ซ้ายมือตรงนี้นี่หลุด low ซ้ายมือตรงเนี้ยสามารถลงไปได้ถึงเท่าไหร่ฮะหนึ่งเก้า แปดสาม นี่สามารถลงไปได้ถึง หนึ่งเก้าแปดสาม เลยนะ ในภาพของ สี่ ชั่วโมง อ่ะ แบ่งท่อนอีก แบ่งท่อนอีก ดูทั้งหมดนี่แหละในภาพของอะไร ในภาพของ time frame หนึ่ง ชั่วโมง อ่ะ ไปดูในภาพของ time frame หนึ่ง ชั่วโมง ต้นรอบในฝั่งของการลงของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงไหน นู่นอยู่ข้างบนสุดเลย นี่ซ้ายมือ นะนี่ซ้ายมืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ต้นรอบของเขาอยู่ตรงนี้ วัดเป้าลง คือตอนนี้ไอ้หัวหัวเนี้ยมันยังไม่โดนทำลาย เพราะนั้นมันยังมีเป้าลงอยู่ ซึ่งเป้าลงอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ เออ สุดซอยอยู่ที่เท่าไหร่ คือมันลงมาที่สุญญากาศ คือมันมันจะลงไปตามแนวแนวรับแนวรับเห็นไหมสุญญากาศ แล้วก็ตรงชุดนี้มันไม่ผ่าน ไม่ผ่านแนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป้าหมายไกลๆเลยก็คือประมาณสัก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โดยประมาณ อ่ะเช็คจากรอบอะไรฮะ เช็คจากรอบ อ่าเช็คจากรอบ อาร์ เอส ไอ ก่อน อาร์ เอส ไอ overbought สุดท้ายอยู่ตรงไหน อาร์ เอส ไอ อ่า bought bought อยู่ตรงนี้ เอาใกล้ๆเนาะ นี่ตรงนี้ลงมา oversold ตรงนี้หลุด low เห็นไหมหลุด low ล่ะเจออ่ะเจออะไรฮะ เจอรอบ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น เราเห็นอะไรเอ่ย เราเห็น bullish divergence ของ อาร์ เอส ไอ เพราะฉะนั้นนี่เบรกไปยังเบรกไปแล้วนี่เบรกไปแล้ว พอเบรกไปแล้วเสร็จเอ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นการฟอร์มกรอบในใน cycle ของชุดหลัง ซึ่งตรงเนี้ยยังไม่เกิดการเลี้ยวลงมา อาร์ เอส ไอ oversold อ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันเบรกขึ้นไปแล้วเบรกขึ้นไปแล้ว มันมีเป้าหมายถูกไหมมันมีเป้าหมายในการขึ้นของชุดตรงนี้ เป้าหมายในการขึ้นคือเท่าไหร่ นั่นแหละเนอะสองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ห้านี่เป้าหมายของมันคือ สองศูนย์สี่ห้า ซึ่งตรงนั้นเราถามว่าเราเล่น sell ได้ไหมเล่น sell ได้อ่ะเป้าหมายไกลๆอ่ะผมเอาเอาตัวเลขแบบ exactly ให้เนาะอ่า high high คือ สองศูนย์สองเก้าจุดศูนย์หนึ่ง นี่ สองศูนย์สองเก้าจุดศูนย์หนึ่ง low คือ สองศูนย์ศูนย์หนึ่งจุดแปดสอง นี่ปุ๊บเป้าหมายไกลๆคือเท่าไหร่ สองศูนย์สี่ห้าจุดแปดหนึ่ง อ่ะนี่ วางเป็นโซนดำไป สองศูนย์สี่ห้าจุดแปดหนึ่ง นี่เป็นโซนดำแล้วก็เป็นแนวอะไรเป็นแนวเป็นแนว พี พี แล้วก็เป็นแนว Key Bearish ของ Time Frame หนึ่งชั่วโมงชุดนี้ด้วยนี่เห็นไหมอ่ะปุ๊บอ่าตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ตอนนี้เราอยู่โซนโซนข้างล่าง ตอนนี้เราอยู่โซนข้างล่าง เมื่อวานจุด อาร์ เอส ไอ Overbought สุดท้ายอยู่ตรงไหน จุด อาร์ เอส ไอ Overbought อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเบรกตรงนี้ขึ้นไปคือคือขึ้น มันจะเบรกโครงสร้างขาลงของชุดนี้ทันทีนี่เนี่ยของชุดนี้มันจะมันจะเป็นการฟอร์มกรอบเพื่อขึ้นไปหา target โซนบน เพราะฉะนั้นจุด stop ของเราเราใช้ high เดิมก็คือตรงนี้เลย เท่าไหร่ฮะ สองศูนย์สามเก้าจุดสามสาม นี่ สองศูนย์สามเก้าจุดสามสาม อ่าดูดูรอบ cycle ต่ออ่าเห็นอะไรอีก เห็นแนวตรงนี้ ตรงนี้เกิดอะไรฮะ เกิด bullish di เกิด bullish di เกิด bullish di อ่ามีการย่อลงมา มีการย่อลงมาแถวๆ หกสิบเอ็ดจุดแปด อ่าเดี๋ยวผมลบอันนี้ออกก่อนปุ๊บ นี่ มีการย่อตรงนี้นะนี่นะตืดนี่มีการย่อลงมาแถว หกสิบเอ็ดจุดแปด เมื่อวานก็คือขึ้นไปถึง สองศูนย์สามห้า เป็นแนวต้านเนาะเป็นแนวต้านแล้วก็มีการย่อลงมาเกือบเกือบถึงแนว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สังเกตสังเกตได้ตรงที่ว่ามันตรงนี้มันมันขึ้นไปปุ๊บชนอะไรฮะเป็น breakaway gap ตรงนี้ คือขึ้นไปแล้วก็ชนแนวต้าน สองหกเอ็ดจุดแปด แล้วก็อะไรฮะย่อลงมาแถวๆแนวรับไอโซนตรงนี้เนี่ยมันคือแนว gap ที่มีนัยยะเพราะนั้นถ้าถ้า B ตรงนี้มันจบแล้วทั้งหมดนี้คือการขึ้นของขา C มันจะกลายเป็นว่าไอชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นขาหนึ่งไอเนี้ยอาจจะเป็นอะไรฮะอาจจะเป็นขา A อาจจะเป็นขา B หรือเป็นขา C จบตรงนี้นี่เนี่ยจบแถวๆตรงนี้นี่นะจบแถวๆตรงนี้จบเป็นสองไอ้ทั้งหมดนี้คือการขึ้นอาจจะเผลอๆอาจจะขึ้นเป็นนอนของอะไรฮะของขาสามเอออาจจะขึ้นเป็นนอนของขาสามโดยรูปแบบไอเดียคือเนี่ยถ้าเรามองจากขยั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 กอย่างเงี้ยไอเนี้ยคือการขึ้นเป็นขา A ย่อ B ขึ้น C ย่อลงมาเป็น X wave ต้องเช็ค loop ตรงนี้ว่ามันสามารถที่จะเป็น X wave ได้ไหมเพราะอะไรถ้ามันย่อเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด แสดงว่ามันไม่ใช่ X wave ถูกไหมอ่ะลองไปดูปื๊ด ทั้งชุดนี้นี่ อ่านี่อย่างนี้ เอาร้อยอยู่ล่างอย่างนี้ high อยู่บน เห็นไหมปิมปิม <laughs> เนี่ยปิมปิมพอดีเลยแสดงว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะเป็น X wave ได้ มันสามารถที่จะเป็น X wave ได้เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดก็ตามที่ไม่หลุด สองศูนย์สองศูนย์ เฮ้ย มองขึ้นนะมองขึ้นมองขึ้นเออมองขึ้นโอ้โหเพราะฉะนั้นอ่ะแล้วก็อ่ะเราเห็นอะไรอีกเราเห็นเราเห็นว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้คือถ้ามันตรงเนี้ยมันมีแดงยาวแล้วก็ตรงเนี้ยมันมีการตบหลุดโลของแดงยาวเพราะฉะนั้นเฮ้ยเราวางเรามองตรงเนี้ยเป็นอะไรฮะเรามองตรงนี้เป็น key bearish เพราะฉะนั้นตอนนี้คือกำลังยืนอยู่ที่โซน key bearish พอดีกำลังยืนอยู่ในโซน key bearish พอดีถามว่าเล่น sell ได้ไหมเล่น sell ได้แต่ถ้ามันยืนตรงนี้นานๆมันสามารถที่จะ break out ขึ้นไปได้ ต้องยอมทันทีนะหน้า sell ต้องยอมนะเพราะนั้นแนวรับอ่าแนวต้านเอาแนวต้านก่อนแนวต้านแนวต้านของวันนี้อ่ะเราวัดวัดเป้าของหัวขาขึ้นของชุดฟอร์มกรอบของหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ นี่ เนี่ยขึ้นไปถึงเท่าไหร่ฮะนู่นขึ้นไปถึงสองศูนย์สามสามแล้วก็นี่ตรงนี้นะไอ้นี่คือชุดของฟอร์มกรอบนะนี่เห็นไหมก็คือขึ้นมา overbought ย่อมา oversold อ่ะแล้วก็ชุดนี้เป็นการย่อย่อยก low นะเมื่อคืนนะเมื่อคืน อ่ะเป็นการจิ้มตรงเนี้ยถ้ามันย่อแล้วไม่หลุดตรงนี้ไม่หลุดตรงนี้มันจะเป็นการย่อยก low เพราะนั้นผมจะใช้โซนแนว จุด stop อ่ะจุด stop ก่อนจุด stop คือตรงไหนของของฝั่ง buy ก็คือตรงนี้แหละ นี่จุด stop ฝั่ง buy ก็คือสองศูนย์ หนึ่งเท่าไหร่นี่นี่นี่สองศูนย์หนึ่งห้าจุดเก้าสี่ อ่าอันนี้คือจุด stop ของฝั่ง buy อ่ะ อ่าสองศูนย์หนึ่งห้าจุดเก้าสี่แล้วก็ อ่าใช้ใช้อะไรฮะอ่ะ ตอนนี้เอาดูแนวต้านก่อนแนวต้านก็คือสองศูนย์สามสามตรงนี้แหละนี่เนี่ย สองศูนย์สามสาม อ่าขอเป็น exactly นะ ตัวเลข exactly นะ สองศูนย์สองหกจุดเจ็ดแปด ข้างล่างคือ สองศูนย์หนึ่งห้าจุดเก้าสี่ เอ่อจุดเก้าสี่นะไม่ใช่เก้าห้านี่จุดเก้าสี่ อ่านี่สองศูนย์จุดเก้าสี่ปุ๊บ อ่า เป็นตัวเลข สองศูนย์สามสามจุดสี่แปดอ่ะสองศูนย์สามสามจุดสี่แปด อันนี้คือแนวต้าน สองศูนย์สามสามจุดสี่แปด กับ สองศูนย์สามห้าจุดสี่แปด แล้วกัน ไอ้กรอบวันนี้แคบนะ เออกรอบวันนี้แคบผมใช้เป็นสองศูนย์ สองศูนย์นี่ตรงนี้แล้วกันเนาะ เป็นแนว เขาเรียกเป็นแนวอะไรสองศูนย์สามห้าแล้วกัน สองศูนย์สามห้าจุด จุดแปดแปดแล้วกันอ่ะนี่ โซนนี้เป็นแนวต้านนี่โซนนี้เป็นแนวต้าน สองศูนย์สามสามถึง สองศูนย์สามห้าจุดแปดแปด จุดหมุนจุดหมุนกรณีที่ว่ามันจะลงเลยคือตรงนี้ถ้าเราสังเกตเห็นนะเราจะเห็นว่าเฮ้ยแท่งเขียวยาวแล้วก็ตรงนี้มันมีการเคลียร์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 แล้วเห็นไหม มันมีการเคลียร์แล้ว เออ โอ้โหมันปิ่มปิ่มมากเลยเนาะปิ่มมันปิ่มปิ่มจอเบรกอะไม่ใช่อะไร มันปิ่มปิ่มจอเบรกเพราะฉะนั้นเอาโอเคผมให้ผมให้แนวแนวประมาณนี้แล้วกันส่วนแนวรับแนวรับของวันนี้ก็คือถ้ามันย่อคือมันกำลังจะเป็นเทรนด์ มันกำลังจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นอ่าเราใช้จุดหมุนจุดหมุนอยู่ตรงนี้เนี่ยสองคือถ้าไม่หลุดสองศูนย์สองศูนย์เนี่ยมันจะเป็น X wave ตัวนี้คือจะขึ้นต่อเป็น A แล้วก็เดี๋ยวยังไงมันจะเจอการย่อ B อยู่แล้ว อ่าเพราะว่าดูทรงแล้วมันไม่น่าจะใช่ impulse แหละมันน่าจะเป็นน่าจะเป็น non มากกว่า น่าจะนะเออน่าจะเป็น non มากกว่าซึ่งถ้าเป็น impulse ถ้าเป็น impulse มันมันไม่สวยเพราะอะไรเพราะไอการย่อเนี่ยมันย่อลึกแล้วก็มันมัน overlap ตรงเนี้ยมันไม่สวย เออมันไม่สวย อันนั้นอ่า ยกเว้นยกเว้น in case ที่ว่าถ้ามันขึ้นเป็น impulse มันจะมันเราอ่านได้แบบนี้ก็คือขึ้นเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นเป็นหนึ่งอ่าแล้วก็ตรงนี้ต้องมองเป็น A อันนี้คือ strong B อ่าอันนี้คือขา C เนี่ยมันจะกลายเป็น strong B C fail ประมาณนี้เป็นเป็น running flat เป็น running flat จบสองแล้วก็ชุดนี้ต้องเบรกปั้งขึ้นไปแรงๆเลยจะเป็น wave สามซึ่งสามารถไปได้ถึง สองหกเอ็ดจุดแปด เนาะเป็น wave สาม super super สาม x เป็นสาม super สาม extension เนาะโดยประมาณ อ่านั้นไอไอไอโซนนี้ก็คือ สองศูนย์สองหนึ่งจุดหกศูนย์ จนถึงอันนี้จุดหมุนของมันอยู่ตรงนี้แหละ สองศูนย์สองสี่ ผมจะใช้เป็น สองศูนย์สองสี่จุดหกศูนย์ เป็นแนวรับอ่าวันนี้ข่าว วันนี้ข่าวไม่ไม่ไม่มีไม่มีข่าวอะไรสำคัญด้วยเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาเอากรอบนี้เป็นกรอบเป็นกรอบรอบกลางวันไปก่อน อ่านี่ อ่า โอเคอ่ะกรอบนี้เป็นกรอบรอบกลางวันหรือเราจะขยับตรงนี้นิดนึง สองศูนย์สาม สองศูนย์สาม สองศูนย์สามหกจุดสี่แปดแล้วกันเอาแบบเท่าๆกัน สองศูนย์สามหกจุดสี่แปด อ่า ส่วนแนว stop เนี่ยอาจจะต้องใช้เป็นตัวเลขกลมๆไปเลยเนาะ ใช้เป็น สองศูนย์สาม สองศูนย์สี่ศูนย์ เลยแล้วกันเนาะ นี่ อ่ะ sell แนวต้าน break break สองศูนย์สี่ศูนย์ ขึ้นไปก็คือขึ้นไปหา สองศูนย์สี่ห้า สองศูนย์สี่ห้าจุดแปดหนึ่ง จนถึง สองศูนย์สี่แปด จุดแปดหนึ่ง นี่ จุดแปดหนึ่ง อ่า นี่เป้าหมายจะไปจะไปหาโซนบน อ่า sell แนวต้านเบรกขึ้นไปต้องถอย อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนข้างล่างก็คือย่อ buy ขึ้นไปเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว label ตัวอักษรแป๊บนึง อ่ะ โอเค กรอบประมาณนี้เนาะ ก็คือ อันนี้เป็นแผนรอบกลางวันเลยนะ <laughs> มันไม่ได้เช้าแล้ว ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว ก็คือเราเล่น sell กันในโซนตรงนี้ เล่น sell ในโซนตรงนี้ คือถ้าเบรกสองศูนย์สี่ศูนย์ ขึ้นไปต้องถอยนะ หน้า sell ต้องถอยนะ เพราะว่าดูดิความเป็นเทรนด์มันกำลังมาแล้วเห็นไหม แล้วก็ถ้าถ้าเบรกขึ้นไปเราตาม follow ตามไปขึ้นไปได้ โดยที่เป้าหมายมันจะเป็นเป้าหมายแถวๆสัก สองศูนย์สี่ห้า สองศูนย์สี่แปด ซึ่งเป็นเป้าหมายของชุดนี้ ชุดนี้ อ่า แล้วก็เป็นเป้าหมายของชุดนี้ที่มีการย่อยก low อ่า ที่มีการย่อยก low ของ อ่า ชุดสวิงนี้ สวิงนี้เนาะ นี่เนี่ย เนี่ย เป้าหมาย สองหกจุดแปด อยู่แถวๆนั้นแหละ แถวๆสัก สองศูนย์สี่สี่ สองศูนย์สี่ห้า โดยประมาณ อ่า แล้วก็ อ่า ถ้าย่อลงมาก่อน ย่อลงมาก่อน ถ้าเราเห็น oversold เช็คแนวรับนิดนึงเนาะ ย่อลงมาก่อน อ่า ถ้า ถ้ามันเล่น oversold มันจะเป็น hidden bull ของชุดตรงนี้ เราใช้ low ตรงนี้เป็นการ เป็นการ stop ว่ามันจะขึ้นต่อไปหาเป้าหมายโซนบน อ่า มองว่าตอนนี้คือ คือมันยัง sideway อยู่แหละ เราสามารถเล่น เล่นตบบนตบล่างได้ เพื่อรอข่าววันพรุ่งนี้เนาะ อ่ะ กรอบประมาณนี้วันนี้ก็คือ range เมื่อวาน เมื่อวานดูกรอบเมื่อวานก่อน อ่า กรอบเมื่อวาน กรอบเมื่อวานมันเล่นกันในกรอบประมาณ สิบแปด เหรียญ อ่า สิบแปด เหรียญ วันที่ไม่มีข่าวนะ วันนี้ วันนี้ อ่า วันนี้ วันนี้ทั้งวันนะ เนี่ย ตอนนี้ ตอนนี้ เนี่ย แท่งเปิดมาตรงนี้ หกโมงเช้าคือตรงนี้ ตอนนี้เนี่ย ทั้งวันวันนี้เลย เอา จี จี จนถึงปัจจุบันตอนนี้ เล่นกันแล้ว สี่ เหรียญ <laughs> เกือบเกือบห้าเหรียญ เพราะฉะนั้นถ้าใช้กรอบนี้ในการเทรดนะ เอ่อ swing high swing low มันจะอยู่แถวๆว่าสักประมาณ สิบห้า เหรียญโดยประมาณ ซึ่ง ซึ่งถาม ถามว่าสมเหตุสมผลไหม ก็สมเหตุสมผลเนาะ มันก็รอสัญญาณการกลับตัวลง คือผม ผมทับ คือเป็นผม ผมก็ bet bet ตรงนี้แหละ ใช้วิธีการ bet ไปก่อนแย่หนึ่งไม้ แล้วก็รอดูอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะ รอบเช้าอาจจะ อ่า เล่นกันกรอบแคบๆเนาะ ก็ถ้า ไม่ ไม่ไหวก็ไม่ไหวเฝ้าเนาะ <laughs> ก็ไปรอเล่นรอบเย็นเลยแล้วกันเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันอีกทีเย็นนี้เนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ